สำนักงานประกันสังคมโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มจำนวน ห้าพัน บาท ใครที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา หรือยังไม่ได้รับสิทธิ์ต้องทำอย่างไร และวันโอนเงินเยียวยารอบที่สองสำหรับ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มโอนวันไหน สามารถฟังรายละเอียดในคลิปนี้ได้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกสี่ ทางสำนักงานประกันสังคมมีการโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ให้กับผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้ม ซึ่งประกอบไปด้วย กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และจังหวัดอ่างทอง โดยการโอนเงินเยียวยาของผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า สำหรับ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้ม มีการโอนเงินเยียวยาภายใน หนึ่ง วัน ไม่มีการแบ่งเรียงตามเลขบัตรประจำตัวประชาชนแต่อย่างใด และข่าวดีเพิ่มเติมสำหรับ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม ทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้จ่ายเยียวยาเพิ่มเป็น สอง เดือน จากเดิมที่ได้รับเยียวยาเพียง หนึ่ง เดือน นั่นหมายความว่าการโอนเยียวยาในครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่ง และจะมีการโอนเยียวยาครั้งที่สองในวันที่ สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด กันยายน หกสี่ อีกหนึ่งรอบ สำหรับผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม จะได้รับเยียวยารวมคนละ หนึ่งหมื่น บาท โดยการโอนเยียวยาจะโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น สำหรับใครที่สงสัยว่าตัวเองจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ สามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ของตัวเองได้ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จีโอ ดอท ที เอช โดยกรอกเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน และกรอกรหัสให้ตรงกับรูปภาพที่กำหนด จากนั้นให้กดค้นหา หากขึ้นว่าได้รับสิทธิ์จะได้รับการโอนเงินเยียวยาในวันนี้ คือวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หรือ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก สิงหาคม แต่มีบางคนเงินยังไม่เข้า สาเหตุเกิดจาก หนึ่ง ไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สอง บัญชีที่โอนถูกปิด เนื่องจากไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชี ทำให้ธนาคารปิดบัญชี สาม บัญชีธนาคารถูกอายัด สิ่งที่เราต้องทำคือ หากยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้รีบติดต่อธนาคาร และทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย หากบัญชีถูกปิดหรือถูกอายัด ให้ไปติดต่อที่ธนาคารเพื่อเปิดบัญชีใหม่ และทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นทางสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเยียวยาให้อีกรอบในทุกๆวันศุกร์ แต่หากขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ทางสำนักงานประกันสังคมจะเปิดให้ทบทวนสิทธิ์เพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ในวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ กันยายน หกสี่ โดยใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชนแค่ใบเดียว แล้วไปติดต่อสำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านได้เลย สำหรับใครที่มีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานประกันสังคม เบอร์โทร หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับโครงการเยียวยาจากทางรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ โครงการมสามสิบสามเรารักกัน รวมไปถึงโครงการเราผูกพันและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารดีๆ และอัปเดตข้อมูลก่อนใครให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ